อ่ะ มาละ สำหรับวันนี้เราก็ ทำ สิ่งนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ เตานะครับ วันนี้เราจะพาลงเหมือง เล็กๆนะครับ ก็คือข้างล่างนี้แหละกระมัง สิ่งที่เราจะต้องเอาไปก็คือ หินนะ หินมันต้องมีอยู่แล้วแหละ นะครับ แล้วก็ทำที่ขุดมาใหม่เลย แบบนี้ แล้วเราก็จะเอา แร่ถ่านมาด้วยนะครับ ชาโค ของเรานั่นเอง อ่ะ คราฟมาก่อน เดี๋ยว อาหารเราก็มีนะ คน อาหารเนื้อแกะเราก็มี เดี๋ยว ย่างเนื้อแกะไปด้วย นี่คือ ตกว่ะ แป๊บนึงนะ ตกอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ตกบ่อยจริงๆ แต่ข้างในน่าสำรวจนะครับ ข้างในน่าสำรวจอยู่ นั่นวันนี้ข้าหิวแล้วด้วย เธอทำให้ฉันดูแย่นะ ไอเหมืองที่มีแต่ความซับซ้อน นี่คือทาน และนี่เยอะ ดูสิ แต่ว่าทางขึ้นเราจะขึ้นยังไงเนี่ย เราก็ถมตรงนี้ไปเลย เพราะว่าเรายังไม่ลงเหมืองนะขนาดนี้หรอกนะครับ แล้วมันเป็นทางที่ โอ้โห ไทยแลนด์มาก ถมมันเถอะนะ ถมมัน แล้วก็ขึ้นมาดีๆ โอเค เดี๋ยวเราจะทำเหมืองกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะทำเหมืองดีกว่าในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ เราจะทำเหมืองกันตรงนี้ละกันครับ แกะก็กำลังกินหญ้าอย่างอิ่มหมีพีมันเลย ส่วนผมก็จะทำเหมืองกันตรงนี้นะครับ <coughs> ทางเข้าเราเอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับทางเข้าของเหมือง ผมว่าบรรยากาศข้างนอกน่าจะเริ่มมืดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาขุดต่ออย่างแน่นอนนะครับ เอาแล้วบ้านฉันหายไปไหนล่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ จะได้ไม่ลืม ฝันดีเจอกันใหม่ เทปหน้า